กับผมนิวคุงนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอน อะไรนะ แบบ พาชมนะครับสำหรับโลกใหม่นะครับ โลกที่3นั่นเอง นะครับ ก็ อันนี้คือ เราก็จะเห็นตรงแบบเดี๋ยวผมพาไปนะ อ๋อก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เฉยๆ เฉยๆพันนะ นะครับ ก็ จุดแรกเลยของผมนะครับ ที่เกิดมานะครับ อันนี้ก็คือ ที่ลงดันนะครับ ลงดัน อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ ใครที่รู้ฝากมาบอกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น NPC อะไรวะเนี่ย อ๋อโค้ดรีสตัดครับ อันนี้โค้ดรีสตัดอย่าไปยุ่งอะไรกับมัน อันนี้ก็น่าจะเป็นคนขายดาบแหละมั้งครับ อันนี้ก็ไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาชมเลย เดี๋ยวผมจะมาต่อ EP หน้านะครับ เพราะผมสั่ง KFC ไว้ อย่าโทรไม่ติดนะครับนั้นๆโอเคครับ ก็มาดูด้านบนกันบ้าง อันนี้น่าจะเป็นประตูลับนั่นแหละครับ โอ้เพอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ ไปอันต่อไปเลย นะครับ ก็ ตรงนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคอะไรก็ไม่รู้ครับ อ๋อ มาชมอันนี้นะครับ ก็ เป็นชมการแสดงของ ยูรุขาวดำ vs ผู้ขายฮาคินะครับ หรือไม่ก็ เป็นคนที่เปลี่ยนสีฮาคินะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอ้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  my god โอ้ไม่นะเจ็บโอ้โห นะครับก็ไม่มีอะไรมาก ดาบตกแล้วนะครับ อ้าว easy นั่นสินะ เชียง โอเค ฉันหมดแล้วนะ เยี่ยมใจสติเกร์ ดิสมาดิงสนะ นะครับก็การแสดงจบเป็นที่เท่านี้นะครับ โอเค เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ น่าจะเป็นที่ชมนั่นเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่เปลี่ยนสีฮาคินะครับ เอ๊ะที่เปลี่ยนแบบ ฮาคิ1ฮาคิ2นะครับ แบบ ถึงไปเต็มตัวครับนะ มาเดี๋ยวผมพาชมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรับ quest ตีแบบตีคนอะไรอื่นๆนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยครับ ผมมีเซอร์วีนะครับ ถ้าลงมาด้านล่างก็จะมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้แตกแตกแตก ลากูน โอเคครับ รอรอรอตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ขึ้นไปเลย อ๋อ เฮ้ย โอ้เฮ้ย เอารีตัวไปเลยครับ ช่างทางเขียนแน่ ก็อัปเดตนี้มีประมาณเวล 2,000 นะครับ 2,000 คือ max เลยนะครับ ก็เลือดของเราเนี่ยก็จะมีประมาณ 10,000 เลยนะครับ ดูนะครับ สีฮาคิก็จะเปลี่ยนอัปเดตใหม่หมดเลย เออโคตรเท่ของโคตรดีนะครับก็ไปดูตรงอื่นกันเลย นี่เป็นอะไรอะท่าเรืออยู่ตรงไหนฮะเนี่ย เอ๊ะเอานี่ไงครับ เจอท่าเรือแล้วไปเราไปดูเกาะอันนั้นกันเลย เกาะต้นไม้ของเกาะไอตัวไอตูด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 นั่นแหละครับ โอเค ไปครับ ไปเกาะผู้หญิงกัน มันเป็นตัวงูครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อ EP หน้ากันเลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย